สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องไฮเกนจะมารีวิวอะไรนะคะ ของเล่นชื่อว่าอะไร
บ้าบบีอาจุ
บับเบิลบีนะคะ Bumblebee จากเรื่องอะไรลูกทานอะไร
ทาฟันแม่ครับ
Transformer นะคะ อ่างั้น
บ้าบ อาจจะบ้าเป็นหัวหน้าบ้าบี
อ๋อ เป็นหัวหน้าเหรอคะ อันนี้ Bumblebee มันทำเป็นรถได้ด้วยเหมือนกับข้างหลังนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะซูมตรงกล่องให้ดูนะคะ อ่า ดูในกล่อง มันจะสามารถเป็นรูปหุ่นยนต์ได้ด้วย แล้วก็ประกอบไปเป็นรถได้ด้วยนะคะไฮเกนชี้เพื่อนๆดูซิ ตรงข้างหลังกล่องลูก อ่า หันข้างหลังกล่องให้เพื่อนๆดูสิคะ ข้างหลังอีกด้านหนึ่งลูก เอออย่างนั้นแหละ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ไฮเกนเพื่อให้เพื่อนๆดูสิคะ ยกให้เพื่อนดูหน่อย อันนี้นะคะในกล่องก็จะประกอบมาแล้วนะคะ นี่ ราคาเท่าไหร่นะคะน้องไฮเกนสีอะไร
สี่บาทครับ
ไม่ใช่สี่บาทสี่ร้อยนะคะ
สี่ล้อแพงครับ
เอาแพงเลยนะคะ อ่า นี่นะคะไฮเกนลองเอามาใกล้ๆให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ อ่ากล่องมาแล้ว อ่าของเล่นล่ะลูก เอาของเล่นให้เพื่อนดูสิ
ดูดิ
อ่า มันทำอะไรได้บ้างไฮเกนลองเล่นให้เพื่อนๆดูสิ
พับไปพับไปลวดได้
ทำเป็นรถได้เอามาสู้กันได้ไหม
แต่เป็นเป็นไม่มีตัวใหญ่
อันไหนมีไหนนะ
อันอันนี้มา
ออฟติมัสมีไหนลูกที่
อาจจะมาซ้ำขาครับ
ขาหักแล้วเหรอคะ แล้วที่ลุงเป้า
ขาหลุดไปขาหายเลย
ขาหลุดไปให้ลุงเป้าทำให้ใช่ไหม
ขาหาย
หายไปไหนหรอ
หายสิหายเนี่ย
หายไปแล้วเหรอครับ
อือหือ หัวไปหลุด
อ๋อ อันนี้ล่ะล้อมันเลื่อนได้ไหมตรงนั้นอ่ะ มันกางปีกได้ไหม หรือมันทำอะไรได้อีก ทำให้เพื่อนๆดูสิ
น้องหมุนได้
มันหมุนได้เหรอคะ
ครับ
โอเค แล้วก็มันมีไฟไหมลูก
อืมอืม
ไม่มีเหรอคะ
อืม
นึกว่ามันกดไฟได้ด้วย ไม่มีเหรอลูก
อืมอืม
โอ โอเค ต่อบ๊ายบาย บอกเพื่อนๆสิ
บายบาย